เปิดตัวซุปเปอร์คาร์ไฮบริด McLaren Artura เผยโฉมที่ไทยเป็นประเทศแรกในอาเซียนเคาะราคาเริ่มต้นที่ สิบหกจุดเจ็ด ล้านบาท McLaren Bangkok เอาใจสาวกซุปเปอร์คาร์ชาวไทย ด้วยการนำ McLaren Artura เข้ามาให้แฟน ๆ ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ซึ่ง McLaren Artura นี้ถือเป็นซุปเปอร์คาร์ไฮบริดสมรรถนะสูง ที่จะเข้ามาเปิดศักราชใหม่ของการผลิตรถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าของ McLaren พร้อมตอกย้ำเป้าหมายของแบรนด์ในการส่งมอบยนตรกรรมที่มีความพิเศษเฉพาะตัวให้แก่ลูกค้า All New McLaren Artura เป็นซุปเปอร์คาร์ซีรีส์ไฮบริดรุ่นแรกของ McLaren Automotive ที่ขึ้นสายการผลิตและทำตลาดต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ ด้วยการหลอมรวมประสบการณ์และความเชี่ยวชาญกว่า ห้าสิบ ปี จากการพัฒนา Racing Car สู่ Road Car พร้อมนำเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัย ระบบไฮบริดชั้นสูง เพื่อถ่ายทอดสมรรถนะที่สมบูรณ์แบบให้ถึงมือผู้ขับขี่ McLaren ทั่วโลก ส่วนการออกแบบการพัฒนาและการผลิตโครงสร้าง มีขึ้นที่ศูนย์ McLaren Composite Technology Center เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษที่ McLaren ลงทุนไปกว่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งจะรองรับการพัฒนาซุปเปอร์คาร์รุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในอนาคต
ส่วนตัวของแบรนด์เนี่ยผมคิดว่า McLaren เนี่ยเราเป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเราเป็นแบรนด์ซูเปอร์คาร์ยี่ห้อสุดท้ายในโลก เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องของ production หรือการผลิตจำนวนเยอะนะครับแต่เราค่อนข้างจะเป็นแบรนด์ที่ exclusive ที่สุดตอนนี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือ performance เองก็ตามเนี่ยยอดขายเราเราไม่ได้ต้องการที่เราจะต้องเพิ่มจนมันเยอะเกินไปจนมันล้นตลาด แต่ว่าเราต้องการให้คนที่มาอยู่กับเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถจริงๆครับผมเอ่อ Artura เนี่ยต้องบอกว่าราคาที่สามารถจับต้องได้แล้วเนี่ยนะครับก็คืออยู่ที่ สิบหกล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยมันยังเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เนื่องจากมันเป็นไฮบริดนะครับซึ่งถ้าในบรรดาคลาสของซูเปอร์คาร์ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นราคาที่จับต้องง่าย แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่เรา pass ลงมาจากรุ่นระดับเลเวลของ hypercar ไม่ว่าจะเป็น McLaren พี วัน หรือ McLaren Speedtail ที่เราสะสมประสบการณ์เรื่องของซูเปอร์คาร์ไฮบริดเนี่ยมาเนี่ยระยะเวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับแล้วก็เรายังเอาผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยีของ เอฟ วัน เข้ามาอยู่ในรถคันนี้ด้วย ทั้งหมดเนี่ยคือ all new นะครับ all new ก็คือตั้งแต่ชัดซีช่วงล่าง แล้วก็วัสดุทุกชิ้นนะครับผมเองผมยังหาชิ้นเดิมไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นมันคือมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ all new จริงๆครับผมเราซื้อ McLaren เนี่ยคือเราต้องการเทคโนโลยีที่ล้ำกว่าคนอื่นนะครับแน่นอนว่าเทคโนโลยีที่เรามาใช้อะหลาย ๆ อย่างมันดึงมาจาก เอฟ วัน แต่แน่นอนเราก็คำนึงถึงคนที่เอาไปใช้บนถนนจริงๆเขามองตลาดเอเชียค่อนข้างสำคัญ ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องถนนหนทางเองอะไรเองเนี่ยมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นในการที่เขาผลิตรถออกมาเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของความที่มันจะต้องสะดวกสบายด้วยเรื่องของอากาศเรื่องของคือแอร์ก็ต้องเย็นฉ่ำช่วงล่างต้องนิ่มเบาะต้องสบายอะไรเงี้ยคือเขาก็คิดพวกนี้มาหมดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยผมคิดว่า McLaren เนี่ยเป็นรถที่มี visibility ในการนั่งและขับดีที่สุด หมายถึงว่าจริงๆ position ในการนั่งเตี้ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเรานั่งแล้วจมหายไปแต่เรารู้สึกว่าเรายังเห็นทุกอย่างชัดอะไรเงี้ยพวกนี้มันเป็น daily comfort ที่ผมคิดว่ามันมีความจำเป็น หรืออย่างเช่นเมนูภาษาไทยเราก็มี navigation ภาษาไทยเราก็มีเรามี Apple CarPlay เรามี Android ทุกอย่างคือครบถ้วนอยู่ในรถคันนี้เลยครับ รถคันนี้สามารถวิ่งโดยที่ไม่ติดเครื่องยนต์ได้ สามสิบ กิโล ใช้ระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยแค่ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับก็เต็มแล้วครับผมเสียงตอบรับดีมากนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ได้รับยอดจองก่อนเปิดตัวแต่ว่าตอนนี้เรามียอดจองเข้ามาหลายคันก่อนที่เราจะเปิดตัวด้วยซ้ำไปซึ่งก็เป็น feedback การตอบรับที่ดีมากครับผมสำหรับรุ่นนี้ครับ ก็อยากจะฝาก McLaren Artura นะครับต้องบอกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรถราคาเมืองนอกเนี่ยเทียบกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยรถเราอะแพงกว่ารถรุ่นอื่นๆเยอะแต่พอเอากลับเข้ามาในเมืองไทยตอนนี้รถเราเป็นราคาที่ถูกที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็เป็น benefit เรื่องของราคาให้กับผู้บริโภคที่สามารถที่แบบปกติท่านอาจจะเคยมี budget สิบ นิดๆอยากจะซื้ออะไรที่ยังไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แต่วันนี้สิบกว่าล้านเนี่ยคุณสามารถซื้อซุปเปอร์คาร์ได้แล้วก็ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆรถเนี่ยคันแรกจะถึงเมืองไทยพร้อมให้ลูกค้าประมาณเดือนสิบปีนี้นะครับซึ่งโควต้าปีนี้เราได้มาทั้งหมดแปดคันแล้วก็ปีหน้าเราก็จะทยอยส่งมอบรถทุกปีเราจะได้โควต้าอยู่ประมาณปีละยี่สิบคันสำหรับรุ่นนี้ครับผมครับ